มาแล้วมาแล้วเราก็มาเจอกันแล้ว แดงจังปัง สวัสดีค่ะ มื้อนี้เคล็ดลับความรวยนำเสนอเด้อค่ะ นี่คือไอเดียของพี่โรสค่ะ นี่ค่ะ พี่โรสไอเดียวันนี้เคล็ดลับความรวย คุณจะมาเผยความรวย บอกมาว่าเป็นจั่งใดค่ะ
ก็คืออาหารเราเอามาจากที่วัด <laughs> คือเราไม่ต้องซื้อนะคะ
อืม
วันนี้คือเราอาหารก็ห่อมากิน
อืม ไปวัดกับไผไปวัดจักโมง
ไปวัดวันนี้ตีห้าไปทะไปตีห้าก็ถึงวัดหกโมงเช้าไปทำบุญให้คุณยายของน้องเอมที่เสียทำบังสกุลแล้วก็มีอาหาร
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ที่พระฉันไม่หมด
อือฮึ
เราก็ห่อมาเพื่อมาขึ้นเขา
อะฮะ เพราะว่ากินข้าวพระเหลือเราสิใหญ่เร็วจั่งซี้นะพ่อแม่สอนมา
ใช่
เขาเอิ้นอิหยังเกาะ กินข้าวก้นบาตรพระแม่นบ่ล่ะ
ก้นบาท ใช่
เรา เรามาอยู่นอร์เวย์เราก็บ่ลืมเด้อค่ะ นี่อาหารที่มีอยู่นะคะ
มีอาหาร
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอาหารค่ะ
มี
เราก็เอามากิน เราขึ้นมาเขาค่ะ เป็นเขาสูง สูง สูงแรงบ่ เห็นวิวนอร์เวย์แม่นบ่ล่ะค่ะ
สี่ร้อย เห็นวิวของออสโลนะ
ของออสโลบ่แม่นวิวนอร์เวย์ <laughs> ออสโลกับบารุมนะคะ
ออสโลแล้วก็บารุม
เพชรก็พามาเที่ยว ห่อข้าวมากิน อาหารของเราก็มีนึ่งปลาฝีมือน้องเอ็มค่ะ แล้วก็แจ่วครัวคุณวิไล
ใช่
แล้วก็แจ่วแม่อุดร แม่ข้อย แม่ข้อยเป็นแจ่วบอง เบิ่งเบิ่งเบิ่งหอมกันทั่วป่าเลยค่ะ <coughs> นั่งไกลปานใดเขาก็ได้กินบ่ต้องห่วงเด้อค่ะ เขาบ่รู้ดอกว่ากินไผมันกินไผ เผลอเผลอเขาก็สิมาขอกินนำค่ะ เรามาถึงจุดยอดแล้วบ่พี่โรส เราก็พากันกินแม่นบ่ล่ะ
ถึงค่ะ ค่ะ
ตอนแรกว่าพี่โรสข้อยสิขึ้นได้บ่ พี่โรสบอกว่าขึ้นบ่ได้ก็บ่ได้กินข้าวเด้อ ข้อยก็เลยต้องฟ้าวขึ้นค่ะ
อืม
เคล็ดลับความรวยของเราก็คืออาหารค่ะ ไปเฮ็ดบุญอยู่วัดมาบ่ต้องถิ้มเด้อค่ะ
ใช่
ห่อกลับมาค่ะ พระฉันบ่หมด เพราะว่าพระกระเพาะน้อยน้อยเนาะ เบิ่ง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 
ข้าวเหนียว นึ่งปลา
น้ำลาย น้ำลายข้อยก็จะไหลจวดจวด
แจ่ว
เจ้าใส่แอลกอฮอล์หรือยังพี่โรส นั่นเจ้าต้องมีแอลกอฮอล์นี่เลยค่ะ มื้อนี้พกแอลกอฮอล์มาคือเก่าค่ะ ขาดไม่ได้ทิชชู่กับแอลกอฮอล์นะคะ หาแอลกอฮอล์ก่อนจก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 อยู่นี่หาแอลกอฮอล์เจอยังคะถามถามถามติ้วนี่เลย
กินเลย
มีบ่มีบ่คันบ่มีสิเอาขวดใหม่มาให้นั่นค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่
หมดแล้ว
เอ้าหมดแล้วบ่เออเอาขวดกลับมาสิไปเติมมาอีกก็ซะ <laughs> บ่เป็นหยังเฮายังมีขวดใหม่มีขวดสำรองค่ะ ถามถามถามขวดเก่าขวดเก่าใส่ดีค่ะ
อืม
ใส่จังได้บ่หมดขวดนี้รู้สึกว่าเอามาจากเรือค่ะ ไปเรือไปเรือมาใช่ไหมเนี่ย ได้ไปเรือแล้วก็ได้มา
อืม
ถูกบ่บ่แม่นหมายถึงขวดนี้ไปซื้อมาค่ะบ่ได้ไปบ่ได้ฟรีจากเรือเด้อค่ะ <coughs> เว้ามากหลายก็บ่ได้เพราะว่าพี่รถเลาสิกินข้าวก่อนเด้อค่ะ
กินแล้ว แล้วรอ
ดังนั้นเพชรขอลาไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะ
มีของหวานค่อยกิน ข้าวเหนียว
กินข้าวอังหาคนบ่บาปแล้ว ปลาปลาปลากินแล้วจะฉลาด อืม ไปทุกที่ต้องมีแจ่วด้วยค่ะ
อืม
เฮาขาดแจ่วบ่ได้ อืม นั่นล่ะค่ะ หลังจากกินข้าวก้นบาตรแล้วเพชรก็ลืมความเศร้าความ โศกหรือว่าความน้อยใจไปได้เด้อค่ะเด้อก็มีแต่ความสนุกสนานค่ะ ยินวันอยู่เทิงเขาหนาวจั่งซี้ต้องดื่มกาแฟร้อนๆค่ะพี่รถกะเพิ่นได้กาแฟมาให้ค่ะฟรีอีกแล้วค่ะบ่ต้องเสียเงินเบิ่งเบิ่งหอมกรุ่น สดชื่นค่ะ ได้บรรยากาศอีหลีค่ะ ผู้ใดขาดกาแฟไทยแล้วจะรู้สึกเด้อค่ะ three in one three in one ซองเดียวเอาอยู่ค่ะ อืม แซ่บคักพี่รถบ่เคยซื้อกินเลย เพราะว่ามันแพงค่ะได้มากินของพี่รถแสดงว่ามีวาสนาหลายค่ะ อิ่มตังจักตังอยู่ครบ <laughs> เคล็ดลับของความรวย Secret getting rich อ่าก็คือ
หิว
เรืออ่าห่อข้าวมาจากวัดค่ะ ข้าววัดช่วยให้เราเติบโตและประหยัดได้ดีนะคะ ผู้ใดไปวัด
รวยรวยรวย
อย่าลืมเด้อให้แล้วก็เอามานำอย่าให้เอาอาหารไปถิ่มค่ะ อย่าเอาไปถิ่ม คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอให้ทุกคนรวยมีเงินทองไหลมาเทมาสวัสดีค่ะ